แล้วมีเสียงนก
มากนะ
มีเสียงนกร้องประกอบ
present ป้ายหน่อยน้องมิว
กระดำกระดำ
มันลง มันตัวปุ๊บมันลง เอามาชนน้องเอามาให้ชนน้อง
ค่ะเรามาชมน้องนะคะ
เจอมิวหนองนานแล้ว
มา
ไปแถว
อ่ะพร้อม พร้อมไหมคะพร้อมนะพร้อมนะเอาเลยค่ะ
อ๋อ
อ่าค่ะพี่มิวร่วมงานแพรอีกแล้วอีกปีหนึ่งครบรอบสี่สิบหกปีแล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้
ครับผม ก็สนุกมากๆครับแล้วก็ดีใจทุกครั้งเลยที่ได้มาร่วมงานกับแพรวครับผมก็มีโอกาสแวะเวียนกันมาขึ้นปกแล้วก็มางาน charity หลายปีแล้วเหมือนกันครับผมก็ ต้องขอบคุณแพรวมากๆเลยที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
ปีนี้มันมีอะไรพิเศษเพราะว่าปีผ่านๆมาเราก็จะมีพิเศษทุกปีไงสำหรับมิว
ใช่สำหรับคอนเซปต์ปีนี้นะเรื่อง growing together ครับผมก็จะเป็นเรื่องการเติบโตไปด้วยกันในในสังคมปีนี้เนี่ยก็จะมีเอาวาดรูปครับผมแล้วก็มาประมูลด้วยความพิเศษก็คือเดี๋ยวผมจะปล่อยซิงเกิลใหม่ประมาณช่วงปลายเดือนนี้ครับก็แอบเขียนแอบเขียน spoil ชื่อเพลงซิงเกิลใหม่ไว้ในตัวกระเป๋าที่ประมูลด้วยก็สำหรับคนที่ได้ไปก็ เปิดดูคนเดียวนะครับยังไม่ต้องไม่ต้องถ่ายมาลงนะครับ
<laughs> ก็คือแบบคุณจะรู้แค่
รู้แค่คนเดียวเลยใช่ครับก็รู้ก่อนคนอื่นเลยครับผม
คนแรกเลยคนเดียวด้วย และเห็นว่า
ก็เก็บไว้คนเดียวนะครับ
เห็นว่างานนี้มันมีเกี่ยวกับการกุศลด้วยเนาะ
<laughs> ครับผม
ส่วนหนึ่งเราก็ช่วยทำบุญเหมือนกัน
ใช่ก็รู้สึกว่าการทำบุญเนี่ยมันสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบมากๆก็แล้วแต่วิจารณญาณเลยของแต่ละบุคคลว่าเรารู้สึกว่าสบายใจกับการทำบุญแบบไหนก็แล้วแต่เลยครับ
สุดท้ายอยากให้เชิญชวนนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
อ๋อสุดท้ายเรื่องอะไรครับ
สุดท้ายแล้วของงานแพร
อ๋อก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครับผมก็หลังจากนี้ก็จะมีมีงานประมูลตัวกระเป๋าตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงปลายเดือนเลยก็สามารถเข้าไปในทางเว็บของแพรวได้ครับผม
โอเคอ่ะขออัปเดตหน่อย
ได้เลย
เป็นไงบ้างตอนนี้งาน
ก็สำหรับงานหลักๆก็จะเป็นเรื่องเนี่ยครับเรื่องซิงเกิลใหม่ช่วงนี้ก็กลับมาลุยงานเพลงสากลครับผมก็อัลบั้มเป็นอัลบั้มที่สองแล้วอัลบั้มแรกก็ประมาณน่าจะ สี่ห้า ปีที่แล้วครับก็กลับมาเริ่ม run อัลบั้มที่สอง ก็มีหลากหลายเรื่องราวเลยที่อยากมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังกันครับผมก็เป็นซิงเกิลที่สองที่กำลังจะปล่อยมาเร็วๆนี้ครับ
เราต้องแบบเตรียมความฟิตเตรียมอะไรบ้างแบบสำหรับซิงเกิลที่สองเนี่ยเราเตรียมอะไรบ้าง
ถ้าถ้าเรื่องความฟิตเนี่ยหลักๆน่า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 จะเป็น part fashion week มากกว่าที่เราก็ต้องแวะเวียนไปเรื่อยๆครับผมก็อาจจะต้องแบบเหมือนหุ่นฟิตตลอดเผื่อไปทำคอนเทนต์อะไรที่นู่นครับ
อ่า fashion week นี่คือเราจะไปตอนช่วงไหน
ก็เนี่ยก็เดือนกันยาก็เป็นเดือน fashion week อยู่แล้วก็รอติดตามครับผม <laughs> พูดได้ไหมเนี่ย
พูดได้หรือยังหรือยัง
นั่นเนี่ยพูดได้ไหมเนี่ย <laughs> พูดไปแล้ว
โอเคแล้วนอกจากนี้อ่ะผลงานอย่างด้านอื่นๆล่ะเกี่ยวกับละค ซีรีส์อย่างเงี้ยแฟนๆจะมีได้เห็น
ครับผมก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์ที่ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยก็เรื่องถึงคุณภรรยาจากสามีสุดที่รัก อันนี้ก็จะเป็น rom-com เลยเล่นกับพี่ออมสุชาครับผมก็รอติดตามกันได้น่าจะเร็วๆนี้ครับแล้วก็มีหนังเป็นหนังผีเรื่องแรกชื่อ Replace Me ครับอันนี้เล่นกับพี่อนันดาเอเวอริงแฮม ก็มันแน่นอนก็มีได้พี่โขมมากำกับด้วยครับผมก็เป็นเป็นงาน masterpiece แน่นอนรอติดตามกันได้เลยครับ
แล้วด้วยความที่มันเป็นหนังผีเรื่องแรกอะ เราเป็นยังไงบ้าง
โหยากมากเพราะว่าปกติที่ผม ที่ค่อนข้างถนัดจะเป็น part ดราม่าครับดราม่าแล้วก็ comedy แต่พอมันเป็น part ผีเนี่ยมันมีมันมีศาสตร์ใหม่ๆหลายๆอย่างที่เราจะต้องแบบฝึกฝนเพิ่มก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ได้เล่นกับพี่อนันดาแล้วก็ต้องขอบคุณพี่โขมมากๆที่ช่วยหลายๆอย่างเลยครับก็เป็นการฝึกฝนและการทำงานไปด้วยที่สนุกมากๆครับ
แล้วปกติมิวเป็นคนกลัวผีไหม
กลัวตอนเด็กกลัวมากก็ก็อยู่ในอยู่ในสมัยที่พ่อแม่ชอบนี่ไงพ่อแม่พ่อแม่จะชอบบอกว่าเนี่ยถ้าทำอะไรไม่ดีนะผีหลอกแน่ๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยจะกลายเป็นว่าเหมือนเราจะติดกลัวผีมากๆครับกลัวความมืดกลัวผีอะไรเงี้ยครับ
โอเคแต่คือแบบว่าพอเรามาแสดงเราก็ต้องแบบ ต้องใจแข็งเนาะ
ต้องต้องใจแข็งไหมคือคือพอมันเป็นหนังผีพอเรากลัวผีก็ง่ายก็ง่ายต่อการกลัวไง เวลาเวลาซีนกลัวง่ายเชียเราด้วยบรรยากาศในการถ่ายทำหนังผีอะครับผม
อ่า
บรรยากาศมันจะชอบน่ากลัวอยู่แล้ว <laughs> แบบไปถ่ายบ้านร้างบ้างถ่ายในป่าในเขาบ้างอะไรเงี้ย
แสดงว่าที่เห็นนี่คือธรรมชาติเลยเรียวเลยถ้ากลัว
โอ้ยไม่ก็ไม่ไม่เราก็ไม่คิดอย่างนั้นละกัน <laughs> ก็รอติดตามก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพอดูจริงๆแล้วจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าผมแบบที่ไม่อยู่ในอยู่ในกองอ่ะ
แต่เราก็ยังไม่เคยเจอเรื่องอาถรรพ์อาถรรพ์
ไม่นะไม่นะก็หวังว่าไม่แล้วกันครับ หวังว่าไม่แล้วกันไม่แน่ใจ
<laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวให้ฝากผลงานฝาก
ได้ก็ขอฝากนะครับผม เอ็ม วี ตัวใหม่ที่จะปล่อยช่วงปลายเดือนนี้ครับซิงเกิลใหม่ด้วยก็รอติดตามกันได้เลยแล้วตอนนี้ก็มีธุรกิจใหม่ชื่อเป็นร้านชาเขียวชื่อ I Love You So Much ครับผมก็จะเปิด ที่ใต้ตึกแกรมมี่ก่อนแล้วก็จะไปเปิดที่สุขุมวิทสี่สิบเก้าก็สามารถไปเวียนกันไปได้เลยครับผมแล้วก็มีคลินิกชื่อ One Surgery and Aesthetic Clinic ด้วยครับเป็นคลินิกศัลยกรรมแล้วก็ความงามด้วยสามารถแวะไปได้ครับอยู่สวนพระรามสี่ครับผมแล้วก็มี We Are Young Cafe ก็เป็นคาเฟ่สาย art อยู่ที่โครงการ The Glass บางนาครับ แล้วก็มีร้านนวดครับผม Best Hand Thai Massage เป็นการ mix ระหว่างไทยจีน ก็ฝากไว้เป็นกันไปด้วยนะครับ ผมอยู่แถวเยาวราชครับผม
โอเค โอเค
อ่ะอินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณครับ